สวัสดีค่ะ พี่อ้อมนะคะ นี่ วันนี้เสียงดังนิดนึง อยู่บ้าน จะมารีวิวนี่นะคะ ทุเรียน อันนี้คือตลาดไทยนะคะ อันนี้คือเกรดส่งออกนะคะ ทุเรียนหมอนทองกรอบนอกนุ่มใน
ตัดหางมันถึงออกได้
ดูค่ะ ดูเนื้อนะคะ
ต้องตัดหาง
โชว์เนื้อก่อน กินโชว์เบาๆ นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ กินเลย ป๊าป๊าไอนิดนึง อร่อยมากค่ะ ใครสนใจเกรดส่งออกนะคะ
แล้วคนมาขอซื้อ
ที่ตลาดไทย
ไม่มีขาย
ไม่มีขายป้าบอกไม่มีขาย ต้องสั่งพิเศษค่ะ
ส่งออกอย่างเดียว
อร่อยมาก
ส่งออกอย่างเดียว
อร่อยจริงๆนะคะ นี่หยุดไม่ได้เลยอ่ะ ค่ะ ใครสนใจติดต่อมานะคะ วันนี้พี่อ้อมลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ